ครับท่านผู้ชมครับตามสัญญาครับว่าสัปดาห์นี้ผมก็ยังคงอยู่กับท่านด็อกเตอร์อยู่ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้มข้นกว่าเดิมครับเพราะเราจะเจาะไปถึงโอกาสทำธุรกิจกับทาง Happy Franchise แน่นอนเลยครับครับท่านด็อกเตอร์สวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับคำถามที่อยากจะฟังกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผมถามก่อนเลยว่าแผนการตลาดที่ชัดเจนของ Happy Franchise คืออะไรครับ
จริงๆแล้วแนวคิดในการทำ Happy Franchise นะครับ เริ่มต้นก็คือคำว่า Franchise เนี่ยครับ
ครับผม
นะครับ ก็คือซื้อมาขายไป
อืม
นะครับ แต่ว่าเรามีการผนวกเอาคำว่าเครือข่ายเข้ามาผสมผสานด้วย
ครับผม
เราเรียกว่า innovation นะครับเพราะการทำแฟรนไชส์โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับ จะเป็นคนขายเองซะส่วนใหญ่
ครับผม
ใช่ไหมครับ แต่ว่าการเอา innovation ทางด้านเครือข่ายเข้ามาผสมผสานคำว่าแฟรนไชส์เนี่ยคือสามารถที่จะทำให้ผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าแฟรนไชส์ซีนะครับหรือผู้ที่เป็นเป็นตัวแทนนะครับ
ครับ ครับ ตัวแทน ครับผม
สามารถแนะนำเพื่อนมาร่วมธุรกิจ แล้วสามารถรับรายได้ไปด้วยด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ก็คือผมมองว่าเป็น เป็นการเปิดโอกาสให้ ผู้สนใจเนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเองควบคู่กับบริษัทแม่ด้วย
ประมาณนั้น
ครับผม
ประมาณนั้น
ฮะตรงนี้เนี่ยงั้นผมขอถามนิดนึงว่าความชัดเจนเนี่ยอย่างเช่นราคาขาย
ครับ
ในการที่เราจะทำให้ตัวแทนเนี่ยสามารถสู้กับคู่แข่งในตลาดได้
ครับ
ในราคาขายเนี่ยครับตรงนี้เป็นยังไงครับ
โอ้คำถามนี้ดีมากเลยครับ เนื่องจากว่า Happy Franchise นะครับ หรือมีสุข Real Estate เนี่ยนะครับ เปิดมาแล้วประมาณ สิบ ปี
ด้วยประสบการณ์ครับผมอยากให้ถ้าผู้ชมอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ฟังอะนะฮะ
นะครับ
มีสุขเนี่ย
ครับ
เปิดมาแล้วสิบปีโดยเริ่มต้นเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เลยว่า อ่าเป็น สิบปีแล้ว
ครับ
อ่าเริ่มยังไงต่อครับ
เพราะฉะนั้น สิบ ปีของอายุบริษัทนั่นคือความมั่นคงอันดับหนึ่งแหละนะครับ
ใช่
สองเลยเนี่ย ตัวมีสุข Real Estate หรือ Happy เนี่ยนะครับ เป็นผู้นำเข้า
ครับ
ในเมื่อเป็นผู้นำเข้า นั่นหมายถึงต้นทุนสินค้า
ต้องถูกถูกต้อง
ต้องต่ำ ต้องต่ำกว่านะครับ
อ่า
เพราะว่าเรานำเข้าเองโดยตรง ไม่ผ่านตัวแทน
ครับ
เราไม่มีหยี่ปัวและซาปัวเราสั่งโดยตรงจากต่างประเทศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในเมื่อต้นทุนเราถูก
ครับ
นะครับ และเราเป็นผู้ผลิตเอง
อืม
เรามีโรงงานในการตัดต่อ
ครับ
ชิ้นงานเอง
อืม
แล้วราคาใยเล่าจะสูงเหรอครับ
กลุ่มเป้าหมายลูกค้านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมสนใจอย่างเงี้ยท่านผู้ชมสนใจว่าเออผมอยากจะทำธุรกิจน็อกดาวน์แล้วอยากทำธุรกิจมากแล้วแต่ผมไม่มีใครอยู่ใน
ครับ
อยู่ในตลาดเลยใช่แล้วผมจะไปหาลูกค้าจากไหนถ้าเข้ามาเป็นแฟรนไชส์ครับ
ในวงการนี้เลยอ่าครับ โอเค ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของของ Happy Franchise นะครับเรากลุ่มลูกค้าเราจริงๆมีสองกลุ่มชัดเจนหนึ่งเลยผู้ที่ต้องการลงทุนนะครับไม่สูง
ครับ อืม
นะครับสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรสถาปนิก
ครับ ครับ
เพราะ Happy Franchise มีทีมสถาปนิกวิศวกรดูแลแล้วสอนงานให้กับท่าน
อืม ครับ
สองเลยถ้าท่านเป็นวิศวกรสถาปนิกและท่านอยากมีธุรกิจท่านไม่ต้องไปห่วงเรื่องตัว Product หรือตัววัสดุ
ครับผม อืม
เรามีวัสดุดูแลให้กับท่าน
อืม
ท่านแค่ออกแบบและเอาวัสดุเราไปผนวกใช้
อ๋อ
แค่นี้ท่านก็สามารถมีธุรกิจได้แล้วที่สำคัญทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตัวแทนทั่วไปหรือกลุ่มสถาปนิกวิศวกรลงทุนต่ำทั้งสองทั้งสองแบบครับ
ครับ ตรงนี้นะฮะ อยากให้ได้ยินคำว่าลงทุนต่ำนะครับ ตรงนี้คำว่าลงทุนต่ำเนี่ย ผมเชื่อว่าคงไม่ได้เกิดจากแค่ว่าเราเป็นผู้นำเข้าหรอกหรือเราเป็นผู้ที่มีความพร้อม
ครับ
ผมเชื่อว่ามาจากการจัดการบริหารแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพมากกว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าแฟรนไชส์ของ Happy เนี่ยนะครับไม่ต้องสต็อกสินค้า
นั่นแหละครับ นั่นคือคำตอบ คือท่านผู้ชมและตัวผมไม่ต้องมีโกดังว่างั้น
ไม่ต้องมีเลยครับ
ครับผมนั่นข่าวดีนะครับ
เพราะว่าโดยปกติถ้าท่านจะเป็นแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดๆก็ตาม
ครับ
สิ่งแรกเลยคือท่านต้องสต็อกสินค้า
ใช
ท่าน่จะขายก๋วยเตี๋ยวท่านก็ต้องมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้องครับ
ท่านจะเปิดมินิมาร์ทท่านก็ต้องมีสินค้าในร้านมินิมาร์ทใช่ไหมครับแล้วเกิดถ้าท่านจะเปิดวัสดุก่อสร้างยกตัวอย่างอย่างเคหภัณฑ์
ครับ ใช่ อ่า ครับผม
เราใช้คำว่าเคหภัณฑ์มีตามตอกซอกซอย
ครับ
สิ่งสำคัญของเคหภัณฑ์คือสถานที่
ครับ
ใช่ไหมครับพอสถานที่เสร็จปุ๊บเงินลงทุนในการซื้อสินค้าเข้าเก็บ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม้
อืม
กระเบื้องหลังคาผนังปูนแต่ของเราไม่ต้องครับ
ครับ ครับ
เรามีระบบโลจิสติกส่งให้กับท่านท่านแค่ยกหูนะครับมาที่บริษัท
ครับ
ตรวจสอบว่าเรามีสินค้าอะไรอยู่ในสต็อกบ้างนะครับ
อืม ตรงนี้ครอบคลุม
ครอบคลุมเกือบจะครบ
ครับ
เกือบจะครบในหมวดวัสดุก่อสร้างเพราะว่าแม้กระทั่งแผ่นพื้นสำเร็จรูปเราก็มี
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากอย่างกรณีอย่างไปปูสระว่ายน้ำเนี่ย
อ่า นึกภาพออกครับ
นะครับปูสระว่ายน้ำท่านจะเห็นพื้นไม้เทียม
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพื้นไม้เทียมตัวนี้บริษัทเป็นผู้นำเข้าเอง
อ่านั่นแหละฮะ
เพราะฉะนั้นราคาที่ท่านถ้าสนใจ
ครับ
ราคาเราโอเคเลยครับและบางคนเอาไปปูระเบียงบ้าน
อ่า โอเค
ไม่จำเป็นต้องปูสระว่ายน้ำปูระเบียงบ้านเพราะอันนี้สามารถที่จะทนแดดทนฝนได้
ถูกต้องครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้ผมสนใจมาก งั้นแสดงว่าอ่าสินค้าของทาง Happy Franchise เนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องขายเฉพาะบ้านน็อคดาวน์หรอกฮะ
ถูกต้องครับ
คือถ้ามีบ้านอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากเอาของบางส่วนไปเสริมนี่ก็ได้นี่ฮะ
จริงครับ
งั้นก็เป็นการเปิดตลาดอีกทางเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมเมื่อกี้ผมถึงบอกไงครับสำหรับคนที่สนใจจะมาเป็นตัวแทนเรามีได้สองแบบคือบุคคลทั่วไปกับสถานีสถาปนิกวิศวกร
ครับ อืม ครับ
เพียงแค่ท่านออกแบบแล้วเลือกใช้วัสดุเรา
ครับ
นะครับคนที่ต้องการขยายต่อเติมบ้านก็ออกแบบเพราะเรามีประตูหน้าต่างวงกบ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราถ้าเกิดท่านจะทำโรงรถ เรามีหลังคาเมทัลชีต
ครับ
เสาเราก็มีเหล็กกัลวาไนซ์ของเราเองก็คือส่วนประกอบของบ้านน็อกดาวน์
ครับ อืม
เราไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อเป็นบ้านนะครับ
ครับ
เป็นแค่วัสดุเฉยๆก็สามารถทำเป็นธุรกิจได้เช่นกัน
ใช่ใช่ โอเคพอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมขอถามนิดนึงนะครับว่าหลายๆท่านก็คือท่านผู้ชมและตัวผมเองเนี่ยอาจจะสงสัยว่าความมั่นคงของธุรกิจ Happy Franchise ในตลาด เอ อี ซี เป็นยังไงบ้างฮะโอกาสเติบโตเนี่ยผมเห็นที่แถวอยุธยาเนี่ยก็มีบ้านที่ยกไปเลย
ครับ
หรือไม่ก็ตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้ดังมากที่ชอบมาทำเป็นออฟฟิศกัน
ครับ
อ่ะโอกาสเติบโตตรงนี้มันเป็นยังไงครับผม
คืออย่างนี้ครับ บ้านถ้าเป็นหลังๆนะครับยกตัวอย่างอย่างบ้านไม้ที่เราเห็นกันอยู่ริมทาง
ครับ อ่าครับ
ที่เขาขายกันเนี่ย
บ้านเกิดผมอยุธยา
อายุ <laughs> นะครับ
<laughs> ครับ
ปัญหาคือบ้านไม้ผมก็ชอบนะครับโดยส่วนตัวผมก็ชอบนะผมว่ามันมีมีความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าความเป็น
อ่า คลาสสิก
อารยธรรมเป็นเป็นคลาสสิกนะครับแต่ปัญหาของบ้านไม้คือเราต้องขนใส่รถบรรทุกใหญ่ๆแล้ววิ่งไป
อ่า อืม
ท่านว่ามันจะมีโอกาสแตกหักไหมครับ
อ่าความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอน
มีโอกาสถูกไหมครับและการ move ไปแต่ละครั้งการเคลื่อนที่แต่ละครั้งใช้เวลานาน
คือยิ่งรื้อยิ่งพังว่างั้นเถอะฮะ
บ้านแบบนั้นรื้อไม่ได้
เอารื้อไม่ได้ด้วยนะ
เพราะเขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วยกไปวาง
อ๋อ โอเค
แล้วถ้าเกิดถ้าท่านทำฐานที่แบบไม่ตรงสเปคของเขาล่ะ
ครับ
ท่านก็วางไม่ได้
ใช่
พอกรณีตู้คอนเทนเนอร์เป็นสี่เหลี่ยมกล่องเฉยๆ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ใบหนึ่งไม่ถูกนะครับ
ใช่
แต่ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้คือตู้ตู้คอนเทนเนอร์เก่า
อืม
เอามาตัดเจาะพ่นสีเจาะประตูใส่แอร์เบ็ดเสร็จต้นทุนแพงกว่าบ้านน็อคดาวน์ของเราใหม่เอี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม แล้วก็ไม่มีสภาพความเป็นบ้านมันเป็นแค่เหมือนกล่องนะที่ผมดูนะ
ใช่ครับ
น่าน่าจะ
คือดัดคือต่อต่อเติมอะไรมากกว่านั้นไม่ได้มันจะเป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันเป็นสตูดิโอได้
ครับ อืม ครับแล้วถ้าอยากมีออฟฟิศอะเอาน็อกดาวน์เป็นออฟฟิศได้ไหมครับ
โอ้สบายมากครับหลักการเดียวกัน
อ๋อแล้วแต่การใช้ออกแบบเลย
เอ่อก็แค่หันหน้าใหม่ใส่กระจกด้านหน้าใส่กระจกเยอะขึ้นหน่อยก็เป็นร้านค้าสำเร็จรูปยกตัวอย่างร้านกาแฟ
ครับ อืม ครับ
สำนักงานขายบ้านจัดสรร
ใช่
แม้กระทั่ง โรงนอน
อืม
หรือบ้านพักคนงาน
ครับ
สามารถเอาบ้านน็อคดาวน์ของแฮปปี้ไป ผนวกใช้ได้เลยเพราะว่าการดีไซน์ของเราเนี่ยสามารถจะเป็นออฟฟิศก็ได้
อืม ครับผม
เป็นบ้านอยู่อาศัยก็ได้เป็นร้านค้าสำเร็จรูปก็ได้สามารถจะต่อเติมระเบียงหน้าบ้านก็ได้
ครับ ครับ ถ้าต้องการเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Happy Franchise ต้องเตรียมตัวอย่างไรครับท่านดร
ขอเวลาสักสามวัน
ครับ
ของตัวท่านเอง
ครับผม
มาเรียนรู้งานกับเราแค่นั้นพอครับท่านไม่ต้องไปศึกษาสี่ปีห้าปีเป็นวิศวกร
ครับ
ขอเวลาประมาณสามวันเพราะว่าแฮปปี้จะอบรมท่านจะแนะนำท่านในการทำธุรกิจนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ วัสดุก่อสร้างไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านช่างเลย
ครับ
ท่านเป็นพ่อค้านะครับหรือท่านเป็นคนทั่วไปที่สนใจอยากมีธุรกิจ
ครับ ครับ
เรามีทีมงานทั้งทางด้านวิศวกร
ครับ
สถาปนิกการตลาด
ครับ
มาแนะนำวิธีหาลูกค้าด้วย
ครับตรงนี้เนี่ยโอเคผมรู้สึก โอเคแล้วผมอยากทำแล้วล่ะผมมั่นใจแล้วว่ามันเติบโตแน่ว่ามันไปได้แน่ผมมีธุรกิจให้ทายาทสืบทอดได้แน่
ครับ ครับ
ผมอยากรู้ว่าแล้วทางบริษัทแม่เนี่ย
ครับ
จะดูแลตัวแทนอย่างผมเนี่ยไปยังไงบ้างครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจอะครับ
เรา หลังจากที่ท่านทำงานไปแล้ว
ครับ
ถ้าติดขัดอะไร เรามีเขาเรียกว่าทีม customer service
ครับ
นะครับ ดูแลเราจะมีอย่างทุกวัน
พี่เลี้ยงว่างั้น
ใช่ครับ แล้วทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีไลน์กลุ่มของทีมงานตัวแทน
อ๋อครับ อืม
ใครอยากรู้อะไร นะครับ โพสต์เข้าไปในไลน์กลุ่ม
ครับ
เรามีคนคอยตอบ
ครับ
ในแต่ละเรื่องเลย
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดแล้วเราจะมีการอบรม
อืม
เพิ่มเติมทุกๆเดือนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งจะเป็นการประกาศล่วงหน้า ใครก็ตามที่อยากรู้อะไรเพิ่ม
ครับ
หรืออยากจะส่งช่างตัวเองมาเรียนรู้เพิ่ม
ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
นะครับอันนี้เป็นโอกาสทางธุรกิจที่จะเข้าไปใน เอ อี ซี นะครับผมอยากให้ฝากทิ้งท้ายธุรกิจ Happy Franchise หน่อยว่าทำไมท่านผู้ชมถึงต้องสนใจธุรกิจตัวนี้ครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ Happy Franchise เป็นการลงทุนนะครับ
ครับ
ทำธุรกิจที่ถูกมากจริงๆ
ครับ
หลักพัน จนถึงหลักแสน
อืมครับ
นะครับ ไม่ใช่หลักพันหลักหมื่น หลักพันจนถึงหลักแสน คือท่านสามารถเป็นตัวแทน ธรรมดาธรรมดา
ครับ
ก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านมีสตังค์เยอะนิดนึงนะครับ ก็เป็นตัวแทนที่ระดับสูงขึ้น
ครับ
นะครับ การเราจะมีแบ่งแบ่งการเป็นตัวแทนอยู่ประมาณ สามสี่ ระดับในการเข้าร่วมธุรกิจ
อืม ครับ
นะครับ ใช้หลักหมื่นหรือแสน
ครับ
นะครับ สามารถเข้าร่วมธุรกิจได้ เพราะว่าการลงทุนประมาณสักแสนบาทโดยประมาณเนี่ย
ครับ
แล้วท่านได้ธุรกิจที่มีโอกาสมีรายได้หลายแสน
อืม
หรืออาจจะล้านหนึ่ง เพราะว่า
ใช่ใช่
บ้านน็อคดาวน์หนึ่งหลัง ถ้าท่านจำหน่ายเนี่ย ท่านจะมีรายได้ประมาณสัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
โอ้โห
เป็นอย่างน้อย
ครับ
และหลังหนึ่ง สองแสนเศษๆเองครับ ท่านที่เป็นผู้ประกอบการ ถ้าเกิดกรณีอย่างท่านเกิดอยากจะทำธุรกิจ
ครับ
นะครับ เล็กๆ หรืออาจจะเรียกว่าเล็ก อาจจะไม่เล็กก็ได้ ทำรีสอร์ท
อ่าถูกต้อง
การทำธุรกิจแบบนี้ต้องเงินทุนคืนรวดเร็ว ลงทุนไม่สูง
ถูกครับ
บ้านน็อคดาวน์สามารถที่จะทำนะครับ สามารถสร้างเสร็จ สร้างรีสอร์ทให้กับท่านเสร็จภายใน สาม เดือน
ครับ
ด้วยวงเงินเพียงไม่กี่ไม่กี่บาท ท่านสามารถได้รีสอร์ทเสร็จแล้ว ถ้าท่านอยากจะประหยัดอย่างที่บอก เอาโซลาร์เซลล์ไปติดด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ คราวนี้ครบวงจรท่านสามารถได้เงินคืนนะครับ อย่างภาษาอังกฤษเราเรียกว่า อาร์ โอ ไอ
อ่าครับ
นะครับ ตรงนี้ ท่านเลือกใช้บ้านน็อคดาวน์เถอะครับ
ครับ
คุ้มแน่นอน
ตรงนี้นะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าอีกช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยอย่างที่ผมบอกเสมอคุณจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญทางนวัตกรรมเลยนะครับคือคุณเฉลิมครับซึ่งเป็น
เจ้าของบริษัท
ใช่ครับอย่าพลาดนะครับตามช่วงหน้าไว้รับรองตื่นเต้นและยิ่งจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหลังจากนี้อีกครับผมยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านดรมากเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ